ท่านและก็นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ กับผมครูอภินันท์ดำศรีใหม่หรือว่า krunan นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่กดติดตาม นะครับ หรือกด subscribe นะครับ กด like กดแชร์นะครับ เข้าในเนื้อเรื่องเลยดีกว่า ค่อยเช็คระบบเสียงว่าดังฟังชัดหรือเปล่า Fly with English นะครับ แบบฝึกหัดหน้าที่ 41 เป็นทักษะการเขียนนะครับนะ writing Look at the pictures นะครับ look at look เฉยๆ ก็แปลว่าจ้องแปลว่ามองดู look at ก็แปลว่าจ้องดูนะครับ The pictures นะครับ เติม s ก็คือภาพหลายๆ ภาพ ให้ write the correct questions write แปลว่าเขียนนะครับ questions เติม s ก็คือคำถามหลายๆคำถาม correct ที่ถูกต้องนะครับ ให้เขียนคำถามที่ถูกต้อง with ด้วยนะครับ ด้วยการขึ้นต้นคำว่า shall I S H A L L อ่านว่า shall นะครับ shall นี้เขาจะบังคับให้ใช้กับ I และก็ we นะครับนะประธานทั้ง 7 I we you they she it นั้น นะครับ shall กับ shall นะครับ ให้ใช้คู่กับ I และ we ส่วน you they he she it นะครับ ให้ใช้กับ will นะครับนะ Use the words ให้ใช้คำศัพท์ in the books ที่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมนี้นะครับ to เพื่อที่จะ help you ช่วยเหลือคุณ คำศัพท์ที่เขาให้มาในกรอบสี่เหลี่ยมก็คำว่า a bottle of water ก็คือน้ำหนึ่งขวด dishes นะครับ จานหลาย ๆ ใบ food อาหาร a cup of tea กาแฟหนึ่งถ้วย story นะครับ นอกจากจะแปลว่าเรื่องราวแล้วก็แปลว่านิทานก็ได้นะครับ classroom ห้องเรียน เอาคำเหล่านี้ไปแต่งประโยคตามภาพนะครับนะ ภาพแรกนั้นหนังสือก็เขียนมาให้แล้วว่า shall I tidy the classroom เป็นประโยคคำถามนะครับนะ shall should can could may might will would นะครับ เป็น modal verb หรือเป็นกริยาช่วยชนิดหนึ่งนะครับ เป็นคำถาม ขึ้นต้นด้วย shall นี่เราจะแปลว่าขออนุญาตก็ได้นะครับนะ นอกจากแปลว่าจะ Shall I tidy the classroom อาจจะแปลว่าฉันขออนุญาตจัดห้อง เรียนให้เรียบร้อยได้ไหมครับ ได้ไหมคะ เพราะว่ามันเป็นประโยคคำถามนะครับ หรือฉันขอ จัดหรือฉันจะจัด ห้องให้เรียบร้อย ให้นะครับ อะไรประมาณนี้นะครับนะคล้ายๆว่าเป็นประโยคคำถามก็จริงแต่เชิงบอกเล่าประมาณนั้นนะครับ คุณครูก็แปลว่าฉันจะจัดห้องเรียนให้เรียบร้อย ฉันจะจัดห้องเรียนให้เรียบร้อยได้ไหม เดี๋ยวต้องใส่คำว่าได้ไหมก็ไปนิดหนึ่ง อยู่ๆไหมเฉยๆไม่ได้นะครับนะได้ไหม ประมาณนี้ก็ได้นะครับสำหรับ ภาพที่หนึ่ง พอภาพที่สองนี้นะครับ มีนกนะครับนะ นกตัวนี้ชื่อว่าเพกซ์นะครับนะในเนื้อเรื่อง จะนำน้ำหนึ่งขวดมาให้กับลิงนะครับนะ เพราะว่าอากาศนั้นร้อนมาก คุณครูก็เลยแต่งประโยคให้ว่า shall I get you a bottle of water นะครับ ก็แล้วแต่จะแปลนะครับ คุณครูแปลว่าให้ฉันเอาน้ำให้คุณสักขวด ไหม นะครับ ประมาณนี้นะครับนะแล้วแต่สำนวนในการแปลของแต่ละท่าน ผ่านไปภาพต่อไปเลยนะครับนะภาพต่อไปเป็น ลูกหรือว่าเป็นเด็กนะครับนะคุยกับผู้ใหญ่ ก็คุณครูเลยนำประโยคมาแต่งให้ว่า Shall I wash the dishes นะครับ จานหลายใบนะครับนะไม่ใช่ใบเดียวนะครับ ดังนั้นต้องเติม es Shall I wash the dishes อย่าลืมว่าคำกริยาที่จะตามมาหลัง shall นะครับนะต้องเป็นกริยาช่องหนึ่งเท่านั้นนะครับ แล้วช่องหนึ่งนี้ห้ามเติม s ห้ามเติม ing ห้ามเติม ed นะครับ เป็นกริยาช่องหนึ่ง กริยาเติม ed นี่เป็นช่องสองดังนั้นช่องหนึ่งนี่ก็คือห้ามเติม ing ห้ามเติม s หรือเติม es ทั้งสิ้นนะครับนะเพราะกฎไวยากรณ์มีอยู่ว่า หลัง modal verb นั้นตามด้วยกริยาช่องหนึ่งห้ามเติมอะไรทั้งสิ้นนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับนะที่เข้ามาชมไลฟ์สดอยู่สามารถที่จะเขียน คอมเมนต์เข้ามาทักทายได้นะครับ คุณครูก็จะหันไปอ่านนะครับนะ แล้วก็จะตอบให้ <coughs> ภาพต่อมานะครับผมมีเด็กคนนี้ในเรื่องนี้ชื่อว่าแซมนะครับ เลี้ยงแมงมุมอยู่ในโถขวด ขวดโถนะครับนะสองขวด แล้วก็คุณครูก็เลยแต่งประโยคให้ว่า Shall I give the spider some food? Shall I give the spider some food? แปลว่าฉันขออนุญาตนะครับ ให้อาหารแก่แมงมุมได้ไหม นะครับสำนวนครูอภินันท์ประมาณนี้นะครับ ต่อมาเป็นภาพ ผู้หญิงคนหนึ่งนะครับนะนำชานะครับนะเพราะในเนื้อเรื่องนั้นให้ใช้คำว่า tea นะครับนะไม่ใช้คำว่า coffee ดังนั้นก็เลยเอาประโยคใน ข้อบังคับมาแต่งนะครับนะก็เป็น shall I make you a cup of tea? Make you นะครับ อย่าไปแปลว่าทำคุณนะครับนะ make แปลว่าทำ you แปลว่าคุณ make you a cup of coffee นั่นก็คือ make a cup of coffee for you นั่นเองนะครับ เราจะแต่งเป็นประโยคว่า shall I make a cup of coffee for you อย่างนั้นก็ได้นะครับ แปลว่าเดี๋ยวฉันจะไปทำกาแฟหรือไปชงกาแฟมาให้คุณสักหนึ่งแก้วดีไหมนะครับ หรือได้ไหมประมาณนั้นนะครับนะ แล้วก็ภาพสุดท้ายท้ายสุดนะครับ ก็คือเป็นภาพที่ คุณครูนะครับนะหรือผู้ชายคนหนึ่งนะครับนำหนังสือนิทานมาเล่าให้เด็กๆฟัง ก็เลยแต่งเป็นประโยคว่า shall I read you a story นี่ก็เหมือนกันนะครับ I read you ไม่ได้แปลว่าฉันอ่านคุณนะครับนะ แต่แปลว่าฉันจะอ่านเรื่องราวหรือว่านิทานนะครับ story แปลว่าเรื่องราวก็ได้นิทานก็ได้ ให้กับพวกเธอฟังหรือให้คุณฟังคุณในที่นี่หลายคนก็ได้นะครับ คุณครูก็เลยแปลว่าขออนุญาตให้ฉันเล่านิทานให้ฟังดีไหม นะครับ แปลประมาณนี้ก็ได้ โอเคครับคุณครูไปเร็วเลยนะครับนะเป็นนั้นว่าหน้าที่ 41 ก็ จบแต่เพียงเท่านี้ครับผม
ฟังดูแล้วเข้าชม ช่วยระดมแชร์ก็ขอขอบคุณ ด้วยความตั้งใจที่ครูมอบให้ท่านก็การุณ ช่วยอุดช่วยหนุนให้ช่องกับผมครูอภินันท์ต้องขอขอบคุณ